สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวได้ทักทายย่ามมือแรงเด้อเด้อมื้อนี้เด้อเป็นหยังดอกคุณครูแม่เหมียวได้รับพัสดุ แต่ว่าชื่อจะคุ้นๆเด้อจากคุณณัฐพันธ์วันทามื้อนี้ฮู้จักแล้วว่ามาจากไสมาจากพ่อน้องฮักแพงส่งพัสดุมาให้คุณครูแมวเหมียวนะคะป้าดคือแน่นอนแท้นอ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ได้ใจจริงๆเลยนะนี่ ขออนุญาตแกะก่อนเด้อแกะแกะแกะมาจากโรงเรียนนี่ มีเมื่อยได้ว่าวันนี้นะเตรียมงานพรุ่งนี้จะงานเปิดบ้านวิชาการนะคะเห็นแล้วก็ดีใจได้นี่เซอร์ไพรส์คุณคุยคือกันได้นี่โอ้ยเซอร์ไพรส์กันไปเซอร์ไพรส์กันมาอยู่เนี่ยแบบนี้เนาะ <laughs> เป็นอะไรเนาะนะคะ ให้กำลังใจคุณครูแม่เหมียวดีแท้เนี่ยไม่ให้รักได้อย่างไรเนาะ เอา ยังไง <laughs> เป็นอะไรล่ะนี่ ส่งมาให้เขาเนี่ย เออขอบคุณอ่าทาง พ่อน้องฮักแพงนะคะ พอ <laughs> ส่งอะไรมาให้ว้ายห่อคือห่อคักห่อแน่ห่อดีแท้เนาะ ที่ส่งมาให้กำลังใจนะคะ เป็น อ่า ความรู้สึกที่ดีทางใจห่อกระดาษน้อยๆมาลุ้นน้ำกันคุณครูนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ขอเปิดก่อน อ่าอ้าย <laughs> น่ารักอีกแล้ว เข็มกลัด เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดรูป อ่า หนึ่งอันว้าขึ้นมาหลายแท้ เข้าก้อนนี่สามอัน เท่านี้สี่อัน สอง สาม แล้วก็อีกอัน นะคะนี่อันที่สี่ โอ้ยปวดหลายปวดหลาย อุ้ยดีใจนะคะ เอาไปกัดกระเป๋า <laughs> อุ้ยน่ารักน่ารัก อันเนี้ยนี่นี่นี่ สีชมพูผมแกะเลยชอบชอบชอบนะคะ อ่าอันที่สอง หวยส่งมาให้ครูเหมียวทุกแบบเลยบ่นี่ อ๋ออันนี้อันที่อันนี้เหมือนกันอันนี้ อันนี้เหมือนค่านี้ อันนี้อันที่สามก็หน่อย อันนี้เหมือนกันนะคะ อันที่สาม ส่งมาให้ลายอันแท้ ก็เอาไปกลัด ใส่กระเป๋าถือนะคะ คุณครูก็จะกัดกระเป๋าถือ อุ้ย เนี่ยชุดแดงแรงฤทธิ์ของโปรดเลยชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่คุณครูเฮ็ดเอาไปเฮ็ดปกบลูดูนะคะ ชุดนี้นะชอบชอบนะคะ ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ ชอบมาชอบมา <laughs> น่ารักน่ารักอ่าดูนะคะดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพ่อเติงเด้อค่ะเด้อน่าจะเป็นพ่อเติงเนาะชื่อพอจำชื่อเพิ่นได้แล้วนะคะพ่อณัฐพัฒน์ ณัฐพัฒน์วันท่าเนี่ยจำได้แล้วเพราะว่าคราวก่อนนี่ไม่รู้จักชื่อเพื่อนเนาะค่ะณัฐพันธ์นะคะวันทานะคะ ส่งมาหาคุณครูแมวเหมียวนะคะ เป็นอ่าครั้งที่สามเนาะเออครั้งครั้งที่หนึ่งเพิ่นฝากไปให้กับคู่มุก ครั้งที่สองเป็นเข็มกลัดนะคะสามอัน แล้วก็ครั้งที่สองก็คือเพิ่นส่งเสื้อมาให้เซอร์ไพรส์เลยนะคะ ครั้งที่สามตัวนี้ก็คือเป็นเข็มกลัดนะคะอุ้ยชอบนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนให้เรานะคะก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ มูลค่ามันไม่มันไม่มากแต่มันเป็นความรู้สึกทางใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ นี่แหละ เติมหัวใจให้เต็มตรงอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เติมหัวใจให้เต็มตรงน้องก็เติมให้คุณครูเต็มตรงได้คือกันเนาะค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆที่เฮาได้ฮักได้แพงกันแล้วนะคะ มีโอกาสคงได้เจอกันได้หอมแก้มคราวก่อนไม่ได้หอมแก้มเสียดายลืมหอมแก้มบนเวทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคุณพ่อเติงนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณครูแม่เหมียวโดยตลอดนะคะ ถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่มันก็เป็นความรักอันยิ่งใหญ่ที่เขามีต่อกันนะ ไม่เสียแรงที่เป็น เอฟ ซี ต่อกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นตาแพงแค่ลาซุปตาตัวน้อยๆหลายปี เอฟ ซี เฝ้าคอยคอยว่าปีนี้คงดีกว่าเดิมมาใหม่ต่อแต่พี่น้องมาแม่ดูแลส่งเสริมมาไล่มีใหม่มาเพิ่มมาช่วยประเดิมรับขวัญคนงามบ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรทามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอกันอยู่บนเวทีเสื้อสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย บ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรทามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอกันอยู่บนเวทีเสือสาเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย